สวัสดีจ้า วันนี้วัลย์สวนครัวจะพามาเที่ยวชมสวนบ้านพี่ชายนะจ๊ะ สวนนี้ก็มีมะละกอ ใบกะเพรา ต้นผักหวานก็มีค่ะเนี่ยค่ะ ก็มีต้นดีปลีกำลังออกลูกค่ะ ออกลูกดกเหมือนกันเนี่ยค่ะ สุกก็มีแล้วค่ะเนี่ย ก็จะมีต้นมะละกอ ตะไคร้ ตรงนี้จะเป็นผักสวนครัว มีข่า มี แล้วก็มีกล้วย กล้วยน้ำหอม นี่เป็นต้น ต้นตะลิงปิงค่ะเนี่ย ออกลูกอยู่ค่ะเนี่ย มีลูกดกเหมือนกัน ใบกะเพราแดงค่ะ กล้วยน้ำว้า ส่วนนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้า กำลังเขียวเลยโดนฝนไป นี่ก็มะกรูด ข้างรั้วก็จะมีชะอม แล้วก็มีกล้วย อันนี้เป็นกล้วยเล็บมือนาง ฝั่งนี้จะเป็นกล้วยเล็บมือนางเยอะ กำลังออกเครือ นี่เป็นต้นใบชะพู กล้วยเล็บมือนางสุกซะแล้วนี่ คอมันหัก ใบชะพูก็มีเยอะเหมือนกัน แล้วมีก็มีมะม่วงหาวมะนาวโหกำลังออกลูก ลูกเล็กๆเต็มต้นเลยค่ะ ต้นมะปราง นี่เป็นมะปรางหวาน นี่เป็นเล้าไก่ ไก่ชนค่ะ ตอนนี้เขาปล่อยไปกินอาหารในไร่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในไร่กล้วยเล็บมือนาง นี่เป็นคอกไก่ของเขาแม่ไก่กำลังฟักลูก แม่ไก่ชน กล้วยหอม กล้วยหอมมีไม่มากเท่าไหร่ส่วนนี้ มีมะพร้าวน้ำหอม เนี่ยค่ะ กล้วยเล็บมือนาง เยอะมาก ประมาณไร่กว่าตรงนี้ มีเครือทุกกอเลยค่ะ มันจะเป็นฝูงไก่ชนที่มาหากินในไร่ นี่ก็เป็นกล้วยหอม นี่มะกรูด มะกรูดเป็นแถวเลยค่ะ มะกรูดจะปลูกไว้ข้างรั้ว กล้วยหอมก็ออกเยอะเหมือนกัน กล้วยหอมก็จะปลูกผสมไว้ไม่มากเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นกล้วยเล็บมือนาง พี่ชายเขาชอบปลูกกล้วยเล็บมือนางมาก มะกรูด กำลังออกผลดก